มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยสถานะล่าสุด หนิงพูดชัดเจนถึงสถานะล่าสุดอั้มไฮโซพก หลังอันฟอลโล่ไอจีกัน ทำแฟนคลับกองเชียร์ใจไม่ดีเมื่อเห็นนางเอกซุปตาอั้มพัชราภา อันฟอลโล่อินสตาแกรมส่วนตัวไฮโซพกพรประภา หวานใจจนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นล่าสุดผู้จัดละครและนักแสดงสาวหนิงปณิตา ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีชาวเน็ตแอบสงสัยว่าสาวอั้มไม่ได้ follow IG ไฮโซพกนานแล้ว ในฐานะเพื่อนรักหนิงเผยว่าส่วนตัวไม่ทราบว่า unfollow หรือไม่ แต่จากที่ได้พูดคุยกับอั้มพัชราภา ล่าสุดเพิ่งคุยกันเรื่องทำบุญตามปกติ คิดว่าทุกคนห่วงแม่หมดไม่ว่าจะเรื่องอะไร แม่ก็คือแม่ เขาเป็นคนน่ารัก เป็นคนคิดดีกับทุกคน ดีใจแทนเพื่อนที่ทุกคนเป็นห่วง แต่หนิงคุยล่าสุดเพื่อนก็ยังมีความสุขอยู่ ฐานะเราเป็นเพื่อนมองว่าอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วนะ มรดกเก็บไว้ให้มาอยู่กับนิลิน เพราะแม่มีเยอะเพื่อนสนิทเผยติดตลก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม ได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ